อีก
อืมส่งให้มึงเป็นอาทิตย์มึงเก็บเงียบมึงไม่มึงไม่โพสต์สักทีไอ้ตำรวจ
เออ ไม่โพสต์ไม่นั่นอะไรเงียบกริบ
ไอ้ตำรวจผู้น้อยหามึงไปบอกกันมาสอยกูหรือเปล่าติใครไม่กลัวนะไอ้คดีฆ่ากันตายขนาดนั้นแล้วก็เป็นตำรวจผู้ใหญ่ด้วยอย่างเงี้ย
เออ
ผู้บังคับบัญชามันก็ต้องหาหนทางที่สองเองก็ต้องไปหาอีกทนายอีกคนดิ ทนายอีกคนนึงพอได้ปุ๊บโพสต์ปั๊บ ไอ้นี่ก็เดือดเลยบัดเนี้ยหาหาเรื่องเขาว่าเขาเอามาเผยแพร่ให้ผู้ร้ายหนีหลบหนี แต่อีผู้หญิงอีทนายผู้หญิงมันบอกว่าไม่น่านักเอามาเผยแพร่ไวดีๆ
ยิ่งไวมันยิ่งดีไอ้
เออยิ่งไวยิ่งดีไอ้นี่อะว่ากำลังดำเนินการตำรวจผู้ใหญ่กำลังออกหมายจับแล้วอะไรแล้วมันก็ออกมาแก้ต่างให้ตัวเองทั้งนั้นแหละใช่ปะล่ะแต่ละมุมมองอ่ะ อ่ามันก็มีเรื่องมาถกเถียงกันมันเป็นทนายเนาะคนพวกนี้
ไอ้คนเรื่อง ไอ้คนส่งให้อ่ะแม่งก็กลัวตายแล้วเนาะ
เอากลัวแล้วเว้ย
ระดับพูดก็กำกับอยู่เว้ย
เป็นอาทิตย์แม่งไม่โพสต์สักทีเว้ย
เออ แล้วตาบก็เงียบกริบ
อ่าทำไมไม่ทำไมไม่ไม่โพสต์สักที
ไม่ตอบไม่อะไร เออ
ติดต่อทนายที่เอาคลิปไปให้ก็ติดต่อไม่ได้ <laughs> ใครไม่กลัวมันก็สันหลังเสียวาบวาบหรอก
โอ้โห เสียวดิใครจะไม่กลัวเออไอ้นี่เอาไปให้ผู้กำกับแบบแม่ง
เออ เรียบร้อย
มันก็โดนเก็บเด็
พวกหามเออ ไอ้นี่มันก็เลยเอาไปให้ทนายคนนึงพอไอ้นั่นได้ปุ๊บโพสต์ปั๊บ มันก็ไอ้นี่ไปใช่ปะล่ะ
เรื่องของเรื่องไอ้นี่ก็กะเก็บไว้กินเงินเยอะๆ
อ่าไอ้นี่แบล็กเมย์ไอ้ตำรวจนั่นจะเอาอีก
โอ้ วางแผน
แหมแต่ละคนน่ะ ดีๆทั้งนั้น
เหี้ยกัน
อืม
เลวไม่เลวก็ตั้งแต่ไอ้นู่นแล้ว
อืม
ไอ้ อะไรอะ ไอ้น้อย อะไรที่มันฟ้องไอ้นั่นที่ทำพญานาคกันนะ
โอ้ ไอ้อะไร ไอ้อ่าอ่า ลุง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 พลน่ะนะ
พลนั่นน่ะ
<laughs>
เรื่องวุ่นวายเพราะจากไอ้ทนายนี่นั่นน่ะโกรธที่เขาอะไรไม่ให้อะไร
เออไอ เออ อ๋อ แล้วอันเละเห็นว่าเจ้าของเป็นอ่าเห็นเจ้าของว่าเป็นทนายชื่อดังแล้วหาเรื่องลุงพล
ไปหาเรื่องเขา ว่าเขาลุกป่าบ้างอะไรบ้างสุดท้ายแม่งก็แพ้เขาหมด
สารพัด เออหา งัดเอองัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอหน้า
นี่ไอ้ตัวดีนี่แหละ
สิวเนี่ย นี่น่ะ ไอไอนี่มันไอ้นั่นจะตายเนี่ยไอทนายคนเนี้ย หาเรื่องเขาไปทั่ว รู้ว่าเจ้าของนี่กฎหมายไปงัดอันนู้นงัดอันนี้จะเอาคนนั้นจะเอาคนนี้บ้าเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะไอเนี่ยบ้าบ้าเนี่ยค่ะบ้ากฎหมายอ่ะหาแต่เรื่องชาวบ้านชาวบ้านเขาอยู่ดีๆมันก็งัดอันนู้นออกมาว่าเขางัดอันนี้ออกมาว่าเขา
รู้ว่าตัวเองเก่งอะ
อืม นะ อืมเขาก็ด่าตัวเนาะ
เขาก็ส่งข้อมูลมาให้คลิปเคิร์ฟมาให้ตั้งจะเป็นเดือนอยู่แล้วแม่งเก็บเงียบยังไม่มีข่าวข่าวอะไรสักอย่าง
ปิด อ่าอาทิตย์กว่า เออเขา
คนส่งมาให้เขาก็กลัวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาอีกแล้ว
เขากลัว <laughs> เพราะฉะนั้นมาแก้ออกมาแก้ต่างว่า เขาจะออกหมายจับอยู่แล้วไง
อืม
อืม
ตอนได้พวกที่ สี่คนที่มันส่งโพสต์มาให้ไอ้นั่นอ่ะไม่รู้มันกลัวที่สุดกลัว
ไอ้ทนาย ก็เอ้าก็ทนายทั้ง ทนายสามคนที่ออกมาพูดนะไม่มีใครเข้าข้างไอ้นี่สักคนเลยเนี่ยไอ้คนที่เก็บข่าวเงียบเนี่ยไอ้ทนายที่เก็บข่าวเงียบเนี่ย ทนายผู้หญิงกับทนายผู้ชายอีกสองคนชื่ออะไรไม่รู้หนูก็ดูข่าวอยู่ไม่มีใครเข้าข้างมันสักคนหนึ่งเขาบอกว่าได้หลักฐานมาแบบนี้มันควรจะโพสต์ตั้งแต่ได้รับแล้ว
แต่ เออ
แต่ไอ้นี่เก็บเงียบจะเป็นเดือนนู่น นั่นน่ะดูมันดูดูมาแก้ต่างให้แก้ต่างให้ตัวเองแต่ไม่มีใครเข้าข้างมันสักคนนะทนายสามคนสี่คนเนี่ย
โพสต์ไปนะก็ไม่ได้ระบุชื่อนะคะเออแต่ทีนี้เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่าน